กลุ่มของกองร้อยทหารราบกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับตรวจการพบ เรือ ที่ของ จังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่งเวลา
ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดของเคสนี้ก็เรียนให้ทราบว่า เมื่อวานนี้วันที่ 24 เมษายน 2567 แหล่งข่าวประชาชนเป็นคนแจ้งมาที่ ชุดปฏิบัติการข่าวที่ 5 ของเรา นะครับ แจ้งว่าจะมีการลักลอบนำเข้ากระเทียมจากประเทศเพื่อนบ้าน มาขึ้นท่าที่บริเวณบ้านบางไทรใหญ่ จากนั้นชุดเฉพาะกิจเราได้ร่วมกัน วางแผนก็จะมีทั้ง ชุดลาดตระเวนทางน้ำ ชุดลาดตระเวนทางบกแล้วก็ชุดที่เป็นจุดตรวจจุดสกัด จนกระทั่งเวลา 21:30 เทียมหนึ่งลำ ที่ท่าที่บ้านบางไทรใหญ่จริงๆในระหว่างนั้นเราก็ใช้ชุด เราพยายามเข้าสกัดกั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเรือของ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีเรือสองลำนะครับ ลำแรกเนี่ยเป็นเรือเปล่ามีคนขับเพียงแค่คนเดียว ลำที่สองเนี่ยมีคน 20 คน ก็พยายามที่จะเอาเรือเข้าขวางเรือของเจ้าหน้าที่ ไม่ให้เข้าควบคุมเรือกระเทียม แต่เจ้าหน้าที่เราก็สามารถเข้าควบคุมเรือกระเทียมได้ ก็ควบคุมให้เรือเข้าฝั่ง ในระหว่างนั้นเองคนขับเรือเนี่ยซึ่งเป็นข้า กระโดดน้ำแล้วก็ว่ายน้ำหลบหนีไปได้ ช่วยเขาแต่ว่าเขาว่ายน้ำน่าจะขึ้นฝั่งไปได้แล้ว ในขณะเดียวกัน สองลำที่พยายามขัดขวางเจ้าหน้าที่ ก็ล่นถอยกลับไป นะครับล่นถอยกลับไปเลย คนขับเรือเนี่ยขึ้นเรือลำนั้นไปแล้ว เขาน่าจะ ก็เลยได้ 2105 ตรวจยึด เราก็สามารถตรวจยึดได้เรือหนึ่งลำพร้อมเครื่องยนต์นะครับเรือขนาดใหญ่ กระเทียมเนี่ยที่ผบ.ร้อยแจ้งไปแล้ว274กระสอบรวมน้ำหนักอยู่ที่ 5,480 กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า เรือเนี่ย 5,000 กิโลกรัมเศษ เราคิดประมาณ 500,000 บาท รวมเป็นเสร็จเป็นมูลค่าทางการตลาดก็ประมาณ 700,000 บาท
นี่ละหนัก กิโล9 โลครึ่ง